สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอิงจะพาทุกคนมา unbox สินค้าจาก อะโทมี่ กันนะคะ ซึ่งจริงๆ อิงก็แอบแกะออกจากลังเรียบร้อยมาแล้วนะคะ ก็คือเจอกับตัวนี้เลยนะคะ Atomy Calming Care Special นะคะ และอีกตัวหนึ่งคือเขาบอกว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยคือ Atomy Derma Real Cica นั่นเอง เอาจริงๆก็คือยังไม่ได้ลองใช้ทั้ง2ตัวนะคะ วันนี้ก็จะมา unbox ไปพร้อมๆกับทุกคนนั่นเอง เขาบอกว่า 2 ตัวนี้นะคะเหมาะกับสภาพผิวที่อ่อนโยนบอบบางแพ้ง่ายนะคะ ใครที่รู้สึกว่าผิวแพ้ง่ายเนี่ยเขา2ตัวนี้คือเคลมมาเลยว่าจะช่วยได้นะคะเพราะว่าเหมือนผู้ประกาศข่าวเลยวันนี้ โอเคเดี๋ยวจะมาเปิดตัวแรกก่อนเลย Atomy Calming Care Special นั่นเอง นี่เขาจะมีซีลแปะมาแบบนี้นะคะ ก็เปิดได้เลย กล่องคือแบบทนมากเปิดออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีเป็นเหมือนกับโบชัวปะเป็นเหมือนใบให้ความรู้นะคะว่าผลิตภัณฑ์หูมีหลายภาษามาก สามารถดูได้เลยนะคะ หูลูลาหมาเห่าแพ็กเกจนะคะ ก็จะมี 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ เป็น Atomy Calming Skin นะคะ แล้วก็ Atomy Again Serum นะคะ แล้วก็ Atomy Flora Milk นั่นเอง ทุกคนหรูมาก คือขวดใหญ่มาก วางหน้ากระจกพอปะตัวแรกนะคะคือ Atomy Calming Skin นะคะ หรือจริงๆแล้วมันก็คือโทนเนอร์นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็น Special Toner เลยนะทุกคน คือสกัดจากสมุนไพรนะ จากประเทศฝั่งตะวันตกและตะวันออกเลยถึง 9 ชนิดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขาเป็น Calming Water นะคะ 95% เลยตัวนี้นะคะ เหมาะกับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายนะคะ จะทำให้ผิวแข็งแรง เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสเขาเลย ดีมากๆ เฮ้ย ทุกคนมันพุ่งมาก อ๋อ มันเป็นน้ำใสกิ้งเลยแบบบอกตรงนี้เลยนะคะ ว่าแกะพร้อมทุกคนก็จะไม่รู้จริงๆ ให้ดูไง มันเป็นน้ำเลยอ่ะแบบ กลิ่นก็จะเป็นแบบว่ากลิ่นไงอ่ะ <laughs> กลิ่นแบบส้มๆอ่ะทุกคนแบบกลิ่นเหมือนส้มเลยใช่ ถ้าเช็ดหน้าน่าจะแบบว่าสดชื่นเลยตัวนี้ทุกคน และตัวนี้นะคะได้รับการรับรองนะคะ จากสถาบันวิจัยจากประเทศเกาหลีด้วยนะคะ ว่าแบบว่าเคลมเลยว่าเหมาะกับคนผิวบอบบางแพ้ง่ายจริงๆ ตัวนี้นะคะมีปริมาณอยู่ที่ 130 มิลลิลิตรนะทุกคนก็คือใช้เลยอะทั้งเดือน ตัวต่อมานะคะคือ Atomy Again Serum นั่นเอง ตัวเซรั่มนะคะมีปริมาณอยู่ที่ 40 มิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากเห็ดซางฮวางนะคะ มากกว่า 10% แล้วก็ยังผสมกับตัว Calming Water ด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยเต่งตึง สว่างกระจ่างใสผิวแข็งแรงนะคะ แล้วทำให้ผิวของเราเนี่ยผ่อนคลายด้วย สามารถใช้กับผิวบริเวณผิวที่แบบแตกมีรอยหรือว่าเป็นผิวแบบเซลล์ผิวที่ตายแล้ว หรือแม้แต่รอบดวงตาก็ใช้ได้นะทุกคน คือมันแบบอ่อนโยนจริงๆ ทุกคนเนื้อครีมมันเป็นสีแบบนี่กลิ่นหอมมากกลิ่นแบบกลิ่นส้มเลยอ่ะแบบและเกลี่ยง่ายมากทุกมันแบบมันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยหอมมากหอมมากหอมมาก ตัวนี้นะคะก็คือใช้หลังโทนเนอร์นั่นเองล้างหน้าเสร็จเช็ดโทนเนอร์และตามด้วย Atomy Again Serum นะจ๊ะตัวสุดท้ายนะคะเป็น Atomy Flora Milk นั่นเอ ง ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากดอกไม้นะคะ จากสมุนไพรที่จะทำให้ผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสนั่นเอง แล้วก็ช่วยลดแบบว่าช่วยลดความคันจากผิวที่แห้งตึงใครที่รู้สึกว่าเป็นคนผิวแห้งเนาะอิงว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์เหมือนกันนะ แล้วก็จะช่วยทำให้ผิวที่แห้งแตกนะคะแบบหยาบกร้านนะกลับมาแบบว่ามีชีวิตชีวาชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้มันจะเป็นเนื้อครีมเลยนะคะ สีจะเป็นสีประมาณสีเหลืองขุ่นๆนิดนึง เหมือนแบบสีนม ก็ยังคงเป็นกลิ่นแบบส้มอยู่นะ หอมเลยแล้วก็เกลี่ยง่ายเหมือนเดิมค่ะ มันไม่เหนียว มันไม่เหนอะหนะหอมไม่ไหวอะ หอมน่าสนใจ โอเค วิธีการใช้ก็คือต่อจากตัวเซรั่มนั่นเอง ตัวนี้นะคะ ปริมาณอยู่ที่ 40 มิลลิลิตรเหมือนกันเลยทุกคน คือเซตนี้คือขวดใหญ่มาก ถามจริง ใหญ่ไปไหนก่อน จบไปแล้วนะคะกับตัว Atomy Calming Care Special นะคะยังมีอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น Atomy Derma Real Cica ตัวนี้คือทุกคนอยากใช้มาก ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ทุกคนมาใช้พร้อมกันเลย นี่เอามาแกะพร้อมกันนะคะ เหมือนกันเลยทุกคน อุ้ย น่ารักมาก จริงๆ ตัวนี้กับตัวนี้เคลมมาในเรื่องเดียวกันนะคะ คือแบบผิวบอบบางแพ้ง่ายนั่นเอง แต่ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นเวอร์ชั่นเก่าที่เขาเลิกเหมือนเลิกขายไปแล้วนะคะ แล้วเขาก็เลยทำตัวใหม่ออกมานะคะ เป็น Atomy Derma Real Cica นั่นเอง การ์ดใบเล็กมาก มีกี่ภาษา อุ้ยอันนี้มีภาษาเดียวทุกคน อ่านไม่ออก ตอนนี้ก็ อ่านไม่ออกนั่นเองนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซึ่งตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า เดอมาเรียล ซิก้า เนาะซิก้าเนี่ยมันคือสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ แล้วก็ใบบัวบกอ่ะทุกคนมันเหมือนแบบ เราช้ำเราก็กินใบบัวบก หน้าเราช้ำเราก็ต้องทาใบบัวบกค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นเวชสำอางด้วยนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองนะคะ จากสถาบันวิจัยจากเกาหลีแล้วนะคะ ว่าปลอดภัยแน่นอน มาดูกันเลยดีกว่าว่าเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะคือ Atomy Derma Real Cica Toner นั่นเอง ซึ่งโทนเนอร์นะคะก็ทำหน้าที่ช่วยปลอบประโลมผิวนั่นเอง คือแบบผิวเราที่เจอสภาวะน่ากลัวมาทั้งวันนะคะ มันก็จะมาปลอบเราว่าไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่ ใช้วิธีการสกัด DNA ของใบบัวบกเนี่ยด้วยแบบวิธีธรรมชาตินะคะ มันเลยทำให้ผิวของเราเนี่ยเวลาใช้เข้าไปเนี่ยผิวมันจะแบบสงบเย็นสบาย มันจะเป็นเหมือนกับกลิ่นแบบสมุนไพรอ่ะทุกคนกลิ่นธรรมชาติธรรมชาติอะบอกไม่ถูกอ่ะ เขาจะเป็นเนื้อสีขาวขุ่นๆนะทุกคนเห็นไหมเนื้อเขาจะเป็นแบบว่าเนื้อสีขาวขุ่นๆนะคะ มันจะแบบไม่เหลวเหมือนกับตัว Calming Water นะคะ ตัวนี้มันจะแบบมีความ ขุ่นๆนิดนึง ได้อยู่นะ รู้เลยอะว่าแบบว่ามาจากธรรมชาติจริงๆ และตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามีสารสกัดจากธรรมชาติ 9 ชนิดนั่นเอง มันจะไม่ได้กลิ่นได้ยังไงล่ะ เวลาเราขี้เกียจมาร์กหน้าทุกคน นี่วิธีการใช้ของเขานะคะ เทลงมาเลยทุกคน แล้วเราก็แปะลงไปบนผิวหน้านะคะ มันจะแบบว่าเป็นการเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวเราผ่อนคลายได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนี่ ตัวนี้นะคะมีปริมาณอยู่ที่ 120 มิลลิลิตรนะคะ ทุกคนหนักมากขวดหรูหราหมาเห่ามาก ตัวนี้นะคะคือ เดอมาเรียล ซิกา แอมพูนะคะ มีส่วนผสมของเปปไทด์ของใบบัวบกนะคะ แล้วก็ Madecassoside นะคะ ก็จะช่วยแบบว่าปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็ช่วยเติมเต็มสารอาหารให้กับผิวนั่นเอง นี่ทุกคนลักษณะขวดก็จะเป็นขวดใสแบบนี้เลยนะคะ เปิดออกมาปึ้ง มันจะเป็นหลอดหยดนั่นเอง แล้วก็หยดออกมาเรามาดูเนื้อเขากันค่ะ ทุกคนเนื้อก็จะแบบว่าสีใสกิ้งแบบนี้เลย สดชื่นเหมือนยืนบนไหล่เขา เนื้อเกลี่ยง่ายมากฮัลโหล นี่ค่ะ ซึมแล้วนะ มีส่วนผสมของ P-triclosome นะคะ ก็จะแบบว่ามันก็จะช่วยทำให้ผิวของเราได้รับการปลอบประโลมแบบว่าอย่างเต็มที่และรวดเร็วนั่นเอง ให้ทาให้ทั่วใบหน้าหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามีปัญหาแบบว่าสิวหรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถทาทับเข้าไปได้อีกหนึ่งรอบนะคะ ตัวนี้นะคะมีปริมาณอยู่ที่ 40 มิลลิลิตรนะคะ ตัวสุดท้ายนะคะคือ เดอมาเรียล ซิกาครีมนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีส่วนผสมของเปปไทด์จากใบบัวบกนะคะ Madecassoside แล้วก็พืชจากธรรมชาตินะคะ ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวเรานั่นเอง ทุกคนคือทุกตัวมันปลอบเราไม่ไหวแล้วนะคะ แบบว่าปลอบทุกตัวเลย แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะเติมความชุ่มชื้นและปลอบประโลมผิวแบบชั้นเลิศ คือตัวอื่นปลอบยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ปลอบไปอีก มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงนะคะทำให้แบบว่าการเติมความชุ่มชื้นเนี่ยมันจะสามารถแบบล้ำลึกได้มากขึ้น ตัวนี้เติมเรื่อยๆได้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมกันดีกว่า ทุกคนมันจะเป็นครีมสีขาว แบบนี้ขาวๆขุ่นๆนะ มันแบบไม่ถึงกับขาว เหมือนจะมีความบางเบามากกว่านะคะ อ๋อ แล้วก็เกลี่ยง่ายมากทุกคน กลิ่นก็ยังคงแบบเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม ทุกคนคือเนื้อครีมมันแบบบางเบามาก ไม่หนักคือซึมผิวไวมาก ก็คือวิธีการใช้ตัวนี้นะคะ สามารถทาทับกันหลาย ๆ ครั้งได้เหมือนกันตรงบริเวณผิวที่มีปัญหานะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยเหมือนมันเป็นเกราะป้องกันอะทุกคนแบบเหมือนเราบำรุงมาเรียบร้อย เราใช้ตัวนี้เป็นแบบเกราะป้องกันไม่ให้แบบสิ่งอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะคะ มาทำร้ายผิวหน้าเราได้นะคะ เป็น Atomy Derma Real Cica Cream นั่นเอง ตัวนี้นะคะมีปริมาณถึง 50 มิลลิกรัมเลยทุกคน อยากใช้เลยปะนี่คือแบบอยากใช้แล้วนะคืนนี้ จบไปแล้วทุกคนกับการ unbox นะคะ สินค้าจาก Atomy คือ Atomy Derma Real Cica และ Atomy Calming Care Special นั่นเอง ซึ่งถ้าถามถึงแบบประสิทธิภาพตอนนี้ยังพูดได้ไม่เต็มปากนะคะ แต่จริงๆแล้วอิงว่าแบบว่าประสิทธิภาพการทำงานน่าจะเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นตัวเก่าที่เขาเลิกผลิตแล้วนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่นะคะ ใหม่ล่าสุดจาก Atomy Thailand เลยนะคะ ใครที่กำลังแบบว่าผิวมีปัญหาผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายนะคะอิงรู้สึกว่าน่าจะตอบโจทย์กับทุกๆคนเลย Atomy Derma Real Cica นะคะ แล้วเดี๋ยวอิงจะมารีวิวให้อีกครั้งนึงแต่ก่อนจบคลิปทุกคนค่ะ วันนี้เนี่ยจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ ที่ทางเพจ Beyond Atomy ของเรานะคะ จัดกิจกรรมแจก เดอมาเรียล ซิกา แบบนี้ให้ทุกคน 1 เซตเลยนะคะ แต่มีอะไรจะกระซิบบอกไม่ได้แจกแค่ 3 ตัวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัว เดอมาเรียล ซิกา เนี่ยเขายังมีเจลล้างหน้าอีก 1 ตัว ซึ่งทาง Beyond Atomy นะคะ ก็จะแจกเจล cleanser ให้อีก 1 ตัวคือครบเซตเลยตั้งแต่ล้างหน้าบำรุงโทนเนอร์ต่างๆ นานานะคะ ผิวไม่ปังก็ให้มันรู้ไป อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ พรุ่งนี้ตอนประมาณ2 ทุ่มมิ้นจะมาไลฟ์สดแจกของรางวัลกันนะคะ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ จะไปทาครีมและอีก1 เดือนมาเจอกันนะว่าผิวหน้าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ